เฮ้ยน้ำแข็งก้อนนี้โคตรน่ารักอ่ะโอ้แก้วแตกด้วยยึดโคตรเจ๋ง เจ๋งเป้งโอ้โอ้เฮ้ย ส้มส้มได้เรื่องอะไรอ่ะ
ได้เรื่องการอ่านในชีวิตประจำวันอะแก
เรื่องราวมันเป็นยังไงวะส้ม
เราก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันอะแกอยากรู้ปะ
อยากดิวะ
งั้นเดี๋ยวเราพาไปดู
สวัสดีครับ เรียกผมว่าไอ้ก้า ตรงนี้มีคนเท่ๆมีคนเฟี้ยวๆชื่อว่าไอ้ก้านะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการอ่านเพื่อสังเคราะห์ความรู้กันครับ ไปดูกันเลยครับ
1. การอ่านเพื่อสังเคราะห์ความรู้ ความสำคัญของการอ่านเพื่อสังเคราะห์ความรู้ ซึ่งเป็นทักษะที่มีความสำคัญมากในยุคปัจจุบัน การอ่านไม่ได้เพียงแค่การทำความเข้าใจเนื้อหาหรือข้อมูลนั้นๆ เท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาทักษะต่างๆของเราอีกด้วย ประการแรก การอ่านเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการแสวงหาความรู้โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่อยู่วัยศึกษาเล่าเรียน การอ่านหนังสือช่วยเพิ่มพูนความรู้ ความคิดและประสบการณ์ต่างๆที่จำเป็นต่อการศึกษาและพัฒนาตนเอง ประการที่สอง การอ่านช่วยให้เราประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ความรู้ที่เราได้รับจากการอ่านสามารถนำมาใช้ในการทำงาน ช่วยให้เราเป็นมืออาชีพและก้าวหน้าในสายอาชีพของเรา ประการที่สาม การอ่านเป็นเครื่องมือในการสืบทอดวัฒนธรรม การอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมทำให้เราสามารถรักษาและถ่ายทอดวัฒนธรรมของคนรุ่นต่อๆไปได้ด้วยนะเนี่ย ประการที่สี่ การอ่านช่วยส่งเสริมให้เรามีความคิดอ่านและฉลาดรอบรู้ การอ่านหนังสือที่หลากหลาย เฮ้ไม่ใช่ หลากหลาย ช่วยให้เรามีมุมมองที่กว้างขวางและสามารถวิเคราะห์และประเมินข้อมูลได้อย่างมีเหตุผล ประการที่ห้า การอ่านเป็นกิจกรรมที่ได้รับความเพลิดเพลินและบันเทิงใจในการอ่านหนังสือนิยาย หรือเรื่องสั้นที่เราชอบสามารถช่วยให้เราผ่อนคลายและมีความสุข อย่างนี้
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอต่อจากต้นกล้านะครับ เรื่องการอ่านสังเคราะห์ความรู้ครับ ไปดูกันเลยครับ
ประการที่ 6 การอ่านช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ความรู้ที่เราได้รับจากการอ่านสามารถนำมาใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ประการที่ 7 การอ่านเป็นวิธีการหนึ่งในการพัฒนาระบบการสื่อสาร และการใช้เครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ การอ่านข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหรือหนังสือออนไลน์ ช่วยให้เรามีทักษะในการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย ประการที่ 8 การอ่านเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสังคม ทั้งในด้านการเมืองการปกครองศาสนาประวัติศาสตร์และสังคม การอ่านช่วยให้เรามีความรู้และเข้าใจเรื่องราวต่างๆในสังคมได้ดียิ่งขึ้นด้วย สุดท้ายนี้ ผู้ที่อ่านหนังสือสามารถสร้างความคิดและจินตนาการได้เอง การอ่านหนังสือช่วยให้เรามีจินตนาการที่กว้างขวางและสามารถคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ การอ่านเพื่อสังเคราะห์ความรู้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาตนเองและสังคม หวังว่าทุกท่านจะเห็นความสำคัญ และนำการอ่านมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันนะจ๊ะ นะจ๊ะ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมทีมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเนื้อหาต่อจากของโค้ชที่พูดไปเมื่อกี้ แล้วก็จะพูดก่อนโค้ชได้พูดต่อผมจากนี้ครับ ซึ่งหัวข้อของผมก็คือการอ่านเพื่อสังเคราะห์ความรู้นั่นเองครับผม เป็นไง ไปชมครับ
แนวทางการอ่านเพื่อสังเคราะห์ความรู้ แนวทางการอ่านเพื่อสังเคราะห์ความรู้นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับแนวทางการอ่านเพื่อสังเคราะห์ความรู้ การอ่านเพื่อสังเคราะห์ความรู้เนี่ยเป็นกระบวนการที่สำคัญมากเลยครับในการพัฒนาความคิดและความเข้าใจของตัวเรา ในการรับสารจากแหล่งต่างๆ ซึ่งจะต้องใช้ความรู้ ความคิด และจินตนาการของเรานะครับ ในการคัดเลือกข้อมูลที่จำเป็นสำหรับประเด็นที่เราสนใจครับ ขั้นตอนแรกครับ ในการอ่านเพื่อสังเคราะห์ความรู้คือ การพิจารณาแหล่งข้อมูลปัจจุบันที่เรามีครับ เรามีข้อมูลที่หลากหลาย เมื่อจะมาจากทั้งโทรทัศน์ วิทยุ วารสาร นิตยสาร หนังสือพิมพ์ หรืออินเทอร์เน็ต ต่างๆ มากมายพวกนี้ครับ ซึ่งสิ่งสำคัญคือเราต้องคำนึงถึงคุณภาพของข้อมูล ด้วยครับว่ามีความถูกต้องหรือเปล่า มีความน่าเชื่อถือมากขนาดไหน และความทันสมัยนะครับ ข้อมูลเหล่านั้นมันเก่ากึกแค่ไหนว่ายังใหม่สดเฟรชชี่อยู่ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกผักปลอดสารพิษเนี่ย เราอาจเคยค้นหาจากหนังสือในห้องสมุดใช่ไหมครับ แต่ว่า นั่นก็คงสมัยนั้นก็คงประมาณ 10-20 กว่าปีเนาะ ถ้าเรายังมีห้องสมุดอยู่ เพราะสมัยนี้เราก็มี อินเทอร์เน็ต มี สื่อสังคมโซเชียลโลกออนไลน์เราสามารถค้นหาข้อมูลได้จากโทรศัพท์มือถือของเราเองนะครับผม ซึ่งมันสะดวกและรวดเร็วมากๆ ขั้นตอนที่2นะครับก็คือ การจับใจความสำคัญของเรื่องครับ การรับสารเพื่อหาความรู้หรือสังเคราะห์ความรู้จาก แหล่งค้นคว้าต่างๆเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องจับใจความให้ได้ครับ ว่าความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านเนี่ย มันคืออะไร ต้องจับใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านให้ได้ก่อน เพื่อที่เราจะได้รับรู้สาระสำคัญของเรื่องครับ ในการอ่านจับใจความสำคัญเนี่ย เราสามารถทำได้โดยการพิจารณาจากชื่อเรื่อง ชื่อบท ข้อความที่ พิมพ์ตัวหนามา ข้อความตัวใหญ่อะไรต่างๆ หรือเป็นข้อความที่ไฮไลท์ และใจความในแต่ละย่อหน้าเนี่ย เพื่อทราบถึงประเด็นสำคัญทั้งประเด็นหลักและประเด็นรองที่ปรากฏในเนื้อหาด้วยครับ ขั้นตอนที่ 3 คือ การพิจารณารายละเอียดที่อาจจะเป็นประโยชน์ครับ ซึ่งนอกเหนือจากการพิจารณาจากความสำคัญของเรื่องแล้วเนี่ย รายละเอียดบางส่วนเช่นข้อมูลสถิติตัวเลขตัวอย่าง หรือไม่ว่าเป็นกรณีศึกษาที่ปรากฏในเนื้อหาก็อาจเป็นข้อมูลที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เช่นกันครับผม
สวัสดีครับ ผมภูวันนี้ผมจะมาพูดต่อจากทีมและพูดก่อนพอ หัวข้อเรื่องการพูดการพูดการพูดไปฟัง
ขั้นตอนที่ 4 คือ การวิเคราะห์ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริง คือข้อมูลเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่สามารถพิสูจน์และระบุได้อย่างชัดเจนว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ โดยไม่มีทัศนคติส่วนบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้รับสารที่ดีจะต้องรู้จักสังเกต พิจารณา และตรวจสอบความถูกต้อง ของข้อเท็จจริงที่ปรากฏ เพราะหากหลงเชื่อข้อมูลที่นำเสนอโดยบิดเบือน ข้อเท็จจริงก็จะก่อให้เกิดความเสียหายได้ในภายหลัง ขั้นตอนที่ 5 คือ การวิเคราะห์ความคิดเห็นของผู้อื่น ข้อคิดเห็นคือข้อมูลที่เกิดจากความรู้สึก นึกคิด และทัศนคติของบุคคล การพิจารณาข้อคิดเห็นที่ปรากฏในสารจะช่วยทำให้มีผู้อ่านมีโลกทัศน์และมุมมองต่อสิ่งต่างๆกว้างขวางมากขึ้น ทำให้เกิดแง่มุมที่หลากหลาย นับเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้แก่ตนเองและพัฒนาศักยภาพในการคิด ขั้นตอนที่ 6 คือ การพิจารณาความน่าเชื่อถือของสาร การพิจารณาความน่าเชื่อถือของเนื้อหาสาระที่อ่าน อาจพิจารณาได้จากความน่าเชื่อถือของผู้ส่งสาร ว่ามีความรู้ความชำนาญในเรื่องดังกล่าวหรือไม่ รวมทั้งข้อมูลที่ใช้อ้างอิงเชิงอรรถะ บรรณานุกรม เป็นต้น ขั้นตอนที่ 7 คือ การวิเคราะห์กลวิธีในการนำเสนอ การพิจารณา กลวิธีในการนำเสนอของผู้ส่งสารนับว่ามีความสำคัญ เพราะกลวิธีการนำเสนอที่ดีย่อมช่วยให้เกิดการรับสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้สารมีความน่าสนใจ ผู้รับสารจึงต้องวิเคราะห์ด้วยว่ากลวิธีการนำเสนอนั้นเหมาะสมกับเนื้อเรื่องหรือไม่ และผู้ส่งสารสามารถ เลือกใช้กลวิธีการนำเสนอได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงใด สุดท้าย คือ การวิเคราะห์การใช้ภาษา ผู้รับสารควรพิจารณาถึงการใช้ภาษา สังเกตความกลมกลืนระหว่างภาษากับเนื้อเรื่อง และการใช้โวหารภาพพจน์ว่ามีความสอดคล้องกับเนื้อเรื่องมากเพียงใด ควรพิจารณาความถูกต้องตามหลักภาษา รวมทั้งการใช้ภาษาที่เหมาะสมกับบริบทและสถานการณ์ การอ่านเพื่อสังเคราะห์ความรู้เป็นทักษะที่สำคัญที่ช่วยให้เราสามารถคัดเลือกและประมวลผลข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหวังว่าทุกคนจะนำแนวทางเหล่านี้ไปปรับใช้ในการอ่านและการเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยมาทำไมอ่ะ
สวัสดีครับ ผมพอนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการสังเคราะห์ความรู้จากสื่อนะครับ เป็นยังไงไปดูครับ การสังเคราะห์ความรู้จากสื่อ สื่อสิ่งพิมพ์ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกอ่านสื่อสิ่งพิมพ์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์อย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งเป็นสื่อสำคัญที่จะช่วยให้เราได้รับข้อมูลและความรู้ที่เป็นประโยชน์ รวมถึงการพัฒนาความคิดและความสามารถในการวิเคราะห์ของเราอีกด้วยนะครับ สื่อสิ่งพิมพ์นะครับ หมายถึง แผ่นกระดาษหรือวัตถุใดๆที่ทำให้เกิดเป็นชิ้นงานที่มีลักษณะเหมือนต้นฉบับขึ้นหลายๆสำเนาในปริมาณมาก เพื่อเป็นสิ่งที่ทำการติดต่อหรือชักนำให้บุคคล เห็นหรือทราบข้อมูลต่างๆ สื่อสิ่งพิมพ์มีหลายชนิดนะครับ ได้แก่ เอกสารหนังสือเรียน หนังสือพิมพ์ นิตยสาร วารสาร บันทึก รายงาน ประเภทของสื่อสิ่งพิมพ์มีดังนี้นะครับ 1. สื่อสิ่งพิมพ์ประเภทหนังสือ หนังสือสารคดีและตำราแบบเรียนนะครับ เป็นหนังสือสิ่งพิมพ์ที่แสดงเนื้อหาวิชาการและศาสตร์ความรู้ต่างๆ เพื่อสื่อให้ผู้อ่านเข้าใจความหมายด้านความรู้ที่เป็นจริง จึงเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่เน้นความรู้อย่างถูกต้องนะครับ สื่อสิ่งพิมพ์เพื่อเผยแผ่ข่าวสารนะครับ อันนี้อันที่สองแล้วนะ หนังสือพิมพ์นะครับ หรือว่าในอังกฤษที่เรารู้กันเนี่ย newspapers เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่ผลิตขึ้นโดยนำเสนอเรื่องราวข่าวสาร ภาพและความคิดเห็นในลักษณะของแผ่นพิมพ์แผ่นใหญ่ๆเลยครับ ที่สมัยก่อนคนแก่เขาชอบแบบว่าเปิดอ่านกันนะครับ 3. วารสารและนิตยสารนะครับ เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่ผลิตขึ้นโดยนำเสนอสาระข่าวความบันเทิงที่มีรูปแบบการนำเสนอที่โดดเด่นสะดุดตา และสร้างความสนใจให้กับผู้อ่านนะครับ อันสุดท้ายนะครับ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับ อันที่สี่สิ่งพิมพ์โฆษณา โบชัวนั่นเองนะครับ ที่เรารู้จัก โบชัวนะครับ เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่มีลักษณะเป็นสมุดเล่มเล็กๆ ซึ่งในการแสดงเนื้อหาจะเกี่ยวกับโฆษณาสินค้านะครับ เช่น พวกใบปลิว แผ่นพับ โปสเตอร์ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม อันที่ห้าสิ่งพิมพ์เพื่อการบรรจุภัณฑ์นะครับ เป็นสิ่งพิมพ์ที่ใช้ในการห่อหุ้มผลิตภัณฑ์การค้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกกล่องนม หรืออะไรต่างๆนะครับ ที่จะเป็นแบบว่าบรรจุภัณฑ์นะครับ มันจะเอาไว้ให้เราอ่านมันจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับพวกบรรจุภัณฑ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสันวาขันแก้ว อยากรู้หรือยังคะว่าประเภทหนังสือพิมพ์ข้อที่6คืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ
6. สิ่งพิมพ์มีค่า เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่เน้นการนำไปใช้เป็นหลักฐานสำคัญต่างๆ ซึ่งกำหนดตามกฎหมาย 7. สิ่งพิมพ์ลักษณะพิเศษ เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่มีการผลิตขึ้นตามลักษณะพิเศษ แล้วแต่การใช้งาน 8. สิ่งพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่ผลิตขึ้นเพื่อใช้งานในคอมพิวเตอร์ หรือระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในยุคที่การสื่อสารไร้พรมแดน การเลือกอ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์อย่างเหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญ ดังนี้ 1. การตรวจสอบความน่าเชื่อถือ ควรตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลทั้งที่นำมาใช้เองและนำไปอ้างอิง 2. ความถูกต้องของข้อมูล ข้อมูลที่ดีต้องมีความถูกต้องและครบถ้วน 3. ความทันสมัยและเป็นปัจจุบัน ควรคำนึงถึงความทันสมัยและเป็นปัจจุบันของข้อมูล 4. การลำดับข้อความ ควรลำดับข้อความที่จะนำมาสนับสนุนความคิดหลัก ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ความรู้สึก อารมณ์ เจตนาผู้เขียน และความคิดแทรกอย่างชัดเจน มีสาระ และน่าเชื่อถือ 5. การมีตัวอย่างหรือข้อมูลอื่น ควรมีตัวอย่างหรือข้อมูลอื่น เพื่อทำให้เรื่องมีน้ำหนักและเป็นที่น่าเชื่อถือ
เฮ้ยไอเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ present ก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ หนูไอซ์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องตำราวิชาการค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
1. ตำราวิชาการ เนื้อหาถูกต้องสอดคล้องกับชื่อหนังสือ เน้นเฉพาะแขนงวิชานั้น ข้อมูลและภาพประกอบถูกต้อง ชัดเจน ตรงกับคำบรรยาย การใช้ภาษาเหมาะสมกับวิชาสะกดคำถูกต้อง ส่วนประกอบอื่นๆ รูปเล่ม คำนำ สารบัญ 2. สารคดี เนื้อหาสาระถูกต้องสมบูรณ์มีประโยชน์ วิธีการเขียน โครงเรื่องดี ดำเนินเรื่องเร้าใจ สำนวนภาษาไพเราะ ส่วนประกอบอื่นๆ ผู้แต่ง รูปเล่ม คำนำ สารบัญ บรรณานุกรม 3. บันเทิงคดี โครงเรื่องและเนื้อเรื่อง เล่าเรื่องสมจริง มีความสัมพันธ์กัน การดำเนินเรื่องมีวิธีหลากหลาย ฉากสมจริง ตัวละครสมจริง มีลักษณะหลากหลาย แนวคิดของเรื่อง ผู้เขียนไม่บอกตรงๆ ต้องค้นหาเอง สำนวนภาษา สมจริง สละสลวย สร้างอารมณ์ 4. วารสารและหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์เน้นข่าวที่ยกระดับสังคม ไม่ทำลายวัฒนธรรม บทวิจารณ์ แสดงความเห็นประกอบกับข่าว วารสาร ข่าวสารที่ต่อเนื่อง คนเลือกอ่านเรื่องที่สนใจ รูปเล่มเรียบร้อย สรุป ผู้อ่านควรพิจารณาคุณค่าของสื่อสิ่งพิมพ์แต่ละประเภทเพื่อเลือกอ่านให้เหมาะสมกับความต้องการ เวลา และโอกาส การอ่านที่ดีจะช่วยพัฒนาความคิด ความรู้ และทักษะในการวิเคราะห์ของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวใบชัดไพสิงห์นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการสังเคราะห์ความรู้จากสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลย
การสังเคราะห์ความรู้จากสื่อสิ่งพิมพ์ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกอ่านสื่อสิ่งพิมพ์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์อย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราได้รับข้อมูลและความรู้ที่เป็นประโยชน์ รวมถึงการพัฒนาความคิดและความสามารถในการวิเคราะห์ของเราอีกด้วย
สวัสดีค่ะ แพทนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องสื่ออิเล็กทรอนิกส์กันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกอ่านสื่อสิ่งพิมพ์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์อย่างเหมาะสมค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ และตรงกับความต้องการของเราได้มากที่สุด การเลือกอ่านสื่อที่เหมาะสมไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราได้รับความรู้ที่ถูกต้อง แต่ยังช่วยพัฒนาความคิดความสามารถในการวิเคราะห์ของเราอีกด้วยค่ะ เริ่มจากการเลือกอ่านสื่อสิ่งพิมพ์อย่างแรกเลยก็คือตำราวิชาการหรือว่าหนังสือวิชาการทั่วไปที่เราอ่านกัน ด้านเนื้อหานะคะ เราควรตรวจสอบว่าเนื้อหาของตำรานั้นถูกต้องและสอดคล้องกับชื่อหนังสือหรือไม่ เน้นอ่านเฉพาะวิชาที่เราสนใจก็ได้ค่ะ ข้อมูลและภาพประกอบนะคะ ควรมีความถูกต้องชัดเจนตรงกับคำบรรยายที่ให้ไว้ค่ะ การใช้ภาษานะคะ ภาษาในตำราควรเหมาะสมกับวิชา แล้วก็สะกดคำให้ถูกต้องด้วย แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆนะคะ รูปเล่ม คำนำ สารบัญ ควรจัดเรียงอย่างเรียบร้อยค่ะ สองนะคะ สารคดี ด้านเนื้อหา เนื้อหาควรถูกต้องสมบูรณ์มีประโยชน์ต่อผู้อ่าน แล้วก็วิธีการเขียนนะคะ โครงเรื่องดี ดำเนินเรื่องเร้าใจ ทำให้ผู้อ่านแบบว่าครึกครื้นไปกับในเรื่องนะคะ แล้วก็ใช้ภาษาสำนวนที่ไพเราะค่ะ ส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ตรวจสอบผู้แต่ง รูปเล่ม คำนำ สารบัญ และวนานุกรมว่าจะจัดทำอย่างเหมาะสมหรือไม่ บันเทิงคดีนะคะ ข้อที่3โครงเรื่องและเนื้อเรื่องควรเล่าเรื่องอย่างเหมาะสมและมีความสัมพันธ์กันค่ะ การดำเนินเรื่องนะคะ มีวิธีหลากหลาย แล้วก็มีฉากที่สมจริงค่ะ ตัวละครควรมีลักษณะที่สมจริงและหลากหลายค่ะ แนวคิดของเรื่องนะคะ ผู้เขียนจะไม่บอกตรงๆนะคะ ผู้อ่านต้องคิดเองหรือว่าค้นหาเองค่ะสำนวนภาษาใช้ภาษาสมจริง สละสลวย สามารถสร้างอารมณ์ให้ผู้อ่าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธิดารัตน์ พรหมสุรินทร์เลขที่ 20 วันนี้จะมาพูดเนื้อหาเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของการเขียนกรอบแนวคิดค่ะ
การเขียนกรอบแนวคิดจากการอ่าน ความหมายและความสำคัญของการเขียนกรอบแนวคิด การเขียนกรอบแนวคิดจากการอ่านมีความหมายและความสำคัญอย่างมากต่อกระบวนการการคิด และการเรียนรู้ของมนุษย์ ซึ่งช่วยในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของข้อมูล และการสร้างความคิดรวบยอดอย่างเป็นระบบ การเขียนกรอบแนวคิดนี้ทำให้เราเห็นความสำคัญของความคิดหลักและความคิดรองที่เกี่ยวข้องกัน และช่วยในการจัดข้อมูลอย่างมีระเบียบ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิยสถาน การคิดหมายถึง การทำให้ปรากฏเป็นรูป หรือประกอบให้เป็นเรื่องขึ้นภายในใจ ซึ่งเกิดจากการใคร่ครวญและไตร่ตรอง ส่วนความคิดหมายถึงสิ่งที่นึกรู้ขึ้นในใจและก่อให้เกิดการแสวงหาความรู้ต่อไป กระบวนการคิดเป็นการทำงานของสมองที่เกิดขึ้นเมื่อเรารับรู้ข้อมูลและสถานการณ์ต่างๆ และนำพื้นฐานความรู้และประสบการณ์เดิมมาผนวกกับความรู้ใหม่เพื่อหาคำตอบหรือทางออก การเขียนกรอบแนวคิดจากการอ่านมีประโยชน์ต่อการศึกษาหาความรู้มากมาย เพราะทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างทุกส่วนของความคิดรวบยอดหลักและความคิดรอง ซึ่งทำให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจในเนื้อเรื่อง การเขียนกรอบแนวคิดยังเป็นเครื่องมือที่ดีในการจดบันทึกความรู้ที่ได้จากการอ่านและฟัง ทำให้เราเพิ่มความเข้าใจในการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเขียนกรอบแนวคิดนี้ยังสัมพันธ์กับกระบวนการสื่อสารของมนุษย์ ทั้งในด้านของการรับสารและส่งสาร การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพต้องอาศัยการคิดวิเคราะห์ และการจัดระบบข้อมูลอย่างชัดเจน ซึ่งการเขียนกรอบแนวคิดช่วยให้เราสามารถสื่อสารความคิดและข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในสรุป การเขียนกรอบแนวคิดจากการอ่านเป็นเครื่องมือที่มีคุณค่าในการเรียนรู้และการสื่อสาร มันช่วยให้เราเห็นความสำคัญของข้อมูลและความคิดที่สัมพันธ์กัน และช่วยให้เราสามารถจัดระบบ และจัดลำดับความสำคัญของข้อมูลได้อย่างชัดเจน การเขียนกรอบแนวคิดนี้ไม่เพียงแต่ช่วยในการศึกษาหาความรู้ แต่ยังเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาความคิดและการสื่อสารของเราอีกด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมธพรจันทรัง วันนี้หนูจะมาพูดถึงเรื่ององค์ประกอบของการคิด องค์ประกอบของการคิดมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
องค์ประกอบของการคิด โดยมีองค์ประกอบสำคัญในการคิดดังนี้ 1. สิ่งเร้า เป็นสื่อหรือองค์ประกอบแรกที่เป็นสิ่งกระตุ้นให้บุคคลเกิดการรับรู้ สิ่งเร้าทำให้เกิดปัญหา ความสงสัย และความขัดแย้ง 2. การรับรู้ บุคคลสามารถรับรู้ได้โดยผ่านประสาทสัมผัสทั้งสี่ได้ โดยที่คุณภาพของการรับรู้เกิดจากคุณภาพของสิ่งเร้า 3. จุดมุ่งหมาย ผู้คิดจะต้องมีจุดมุ่งหมายในการคิดแต่ละครั้ง 4. วิธีคิด การคิดในแต่ละครั้ง ผู้คิดควรเลือกใช้วิธีการคิดให้ถูกต้องกับจุดมุ่งหมาย 5. ข้อมูล ในการคิดในแต่ละครั้ง ผู้คิดควรมีข้อมูลประกอบเพื่อให้ได้ความคิดที่ถูกต้องและตรงกับความเป็นจริงที่สุด 6. ผลของการคิด คำตอบหรือทางออกของปัญหา ซึ่งผลของการคิดจะเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้คิดหรือสังคมโดยรวม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทัชนกสุขแท้นะคะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องกระบวนการเขียนกรอบแนวคิดจากการอ่านค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
กระบวนการคิดกรอบแนวคิดจากการอ่าน 1. ขั้นระดมความคิด ขั้นแรกคือการระดมสมองเพื่อกระตุ้นไอเดียสร้างสรรค์เทคนิค นิยมใช้ในการหาวิธีแก้ปัญหาหรือสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆให้เกิดขึ้น 2. ขั้นจัดระเบียบความคิด เมื่อได้ความคิดต่างๆมาแล้ว ต่อมาคือการจัดระเบียบหมวดหมู่ โดยนำความคิดที่มีทิศทางเดียวกันมารวมกันในหมู่เดียว 3. ขั้นตอนลำดับความคิด ขั้นตอนสุดท้ายคือการลำดับความคิดให้เป็นขั้นตอน จากการจัดระเบียบความคิดมาแล้ว ผู้ศึกษาควรลำดับความคิดก่อนหลัง และแตกประเด็นความคิดหลักให้ชัดเจน เพื่อให้การนำเสนอแนวคิดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่น หากเรากำลังศึกษาเรื่องหนึ่ง
เราสามารถใช้สิ่งเร้าจากการอ่านบทความหรือหนังสือ เพื่อรับรู้ข้อมูลเหล่านั้นแล้ว เราจะต้องกำหนดจุดมุ่งหมายในการศึกษาต่อไป จากนั้นเลือกวิธีการคิดที่เหมาะสม เช่น การวิเคราะห์ การสร้างสรรค์ข้อมูล และรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง สุดท้ายเราจะได้ผลประโยชน์จากการคิด ซึ่งอาจจะเป็นคำตอบหรือข้อสรุปที่นำไปใช้ได้จริง การเขียนกรอบแนวคิดจากการอ่าน เป็นทักษะที่สำคัญที่ช่วยให้เราเห็นภาพรวมของข้อมูลและความคิดที่เรามี ช่วยให้เรา สามารถจัดการข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ และนำไปสู่การสื่อสารที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หวังว่าทุกท่านจะสามารถนำความรู้ในวันนี้ไปปรับใช้ในการอ่านและการคิดอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณค่ะ
ไปไหน
เฮ้ยน้อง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 รู้เรื่องกระบวนการเขียนกรอบแนวคิดจากการอ่านไหม
ไม่รู้ครับ
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง ดิฉันนางสาวสุวิศราอันยง ไปฟังกันเลยค่ะ
การเขียนกรอบแนวคิดจากการอ่าน เป็นทักษะที่สำคัญที่ช่วยให้เราเห็นภาพรวมของข้อมูลและความคิดที่เรามี ช่วยให้เราสามารถจัดการกับข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ และนำไปสู่การสื่อสารที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หวังว่าทุกท่านจะสามารถนำความรู้ในวันนี้ไปปรับใช้ในการอ่านและการคิดอย่างสร้างสรรค์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวทิตยาหิสากลนะคะ วันนี้หนูได้เรื่องกระบวนการเขียนกรอบแนวคิดจากการอ่านค่ะ ทุกคนรู้กันไหมคะว่าคืออะไร ถ้าไม่รู้ไปดูกันค่ะ
กระบวนการเขียนกรอบแนวคิดจากการอ่าน เราจะพูดถึงเรื่องการเขียนกรอบแนวคิดจากการอ่าน ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญในการรวบรวมและจัดเก็บข้อมูล ความคิดและองค์ความรู้ต่างๆ ให้อยู่ในรูปแบบที่ชัดเจนและเป็นระบบ กรอบแนวคิดคืออะไร เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่ากรอบแนวคิดคืออะไร ถ้าไม่รู้เดี๋ยวจะบอกให้ค่ะ กรอบแนวคิดคือการเรียบเรียงข้อมูลและความคิดต่างๆ แล้วถ่ายทอดออกมาในรูปแบบภาพ สัญลักษณ์ และเส้นโยงความคิด โดยมีองค์ประกอบในการคิดดังนี้ 1. สิ่งเร้า สิ่งที่กระตุ้นให้เกิดความคิดหรือความรู้สึก 2. การรับรู้ กระบวนการที่สมองรับข้อมูลและประมวลผล 3. จุดมุ่งหมาย วัตถุประสงค์ที่ต้องการระบุ 4. วิธีคิด แนวคิดในการวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูล 5. ข้อมูล ข้อมูลที่รวบรวมได้จากการอ่าน 6. ผลจากการคิด ข้อสรุปหรือผลลัพธ์จากการคิดค่ะ
เฮ้ย เข้าใจแล้วว่าส้ม
แกเข้าใจแล้วเหรอ
เออ
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะแก บ๊ายบาย